สวัสดีครับวันนี้ผม First แนวจากช่อง ThePeak ครับจะพามารีวิวนะครับเจ้าตัว MacBook Pro M1 นะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่า สิ่งที่ทำให้ผมนะครับประทับใจนะครับก็คือเรื่องประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เรื่องความร้อนนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับว่าเจ้าตัว MacBook Pro M1 ตัวนี้นะครับจะมีประสิทธิภาพนะครับดีแค่ไหนแล้วก็ด้วยราคาของมันนะครับ 42,900 บาทนะครับจะคุ้มค่ากับการเสียเงินไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับก่อนอื่นครับเรามาปูพื้นนะครับกับเจ้าตัว MacBook Pro M1 ตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ครับใช้ CPU นะครับเจ้าตัว Apple Silicon นะครับไม่ใช่ตัว Intel นะครับที่เราเคยใช้อยู่นะครับเมื่อเปรียบเทียบครับถ้าถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับตัว Intel ครับจะเป็นสถาปัตยกรรมนะครับ x86 ครับซึ่ง ตัว x86 ครับเราก็ใช้โดยทั่วๆไปนะครับตั้งแต่คอมพิวเตอร์นะครับ MacBook รุ่นเก่าๆ iMac หรือว่าในความเป็นจริงครับคอม Windows ส่วนใหญ่แบบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับก็ยังคงใช้สถาปัตยกรรมนะครับ x86 ครับแต่พื้นฐานนะครับของเจ้าตัว Apple Silicon หรือเจ้าตัว Apple M1 ตัวนี้นะครับมันจะเป็นชิปเซตนะครับของ ARM นะครับ V8 นะครับซึ่งถามว่าเจ้าตัวสถาปัตยกรรมนะครับ ARM มันคืออะไรมันคือสถาปัตยกรรมเดียวนะครับกับที่เรานะครับใช้ตัวมือถือของเรานะครับก็คืออย่าง iPhone iPad อะไรพวกนี้ครับมันก็ใช้คือเจ้าตัว ARM นั่นเองโดยข้อดีนะครับของเจ้าตัว CPU นะครับ ARM นะครับก็คือจะมีความเร็วนะครับที่ค่อนข้างจะเร็วครับแล้วก็ใช้ตัวชิปเซตนะครับที่ค่อนข้างจะเล็กแล้วก็ที่สำคัญครับทำระบายความร้อนนะครับได้ค่อนข้างจะดีกว่าเจ้าตัว x86 ครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วถ้าบอกกันจริงๆนะครับก็คือเจ้าตัว x86 ครับก็ใกล้ถึงทางตันแล้วนะครับก็น่าจะมีสถาปัตยกรรมใหม่นะครับในการใช้งานของคอมพิวเตอร์เนาะตอนนี้ก็ต้องรอดูครับเพราะว่าตอนนี้ Apple ก็ขยับมาก่อนเนาะเป็น x86 แล้วครับ ซึ่งข้อเสียหลักๆนะครับของตัว Apple M1 นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่ามันคือเจ้าตัว ความที่เป็น ARM เนี่ยแหละครับคือความที่เป็น ARM ครับมันทำให้หลายๆโปรแกรมนะครับยังไม่สามารถใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับทาง Apple นะครับก็เลยต้องออกตัว Rosetta 2 นะครับซึ่งมันจะเป็นเหมือนตัวแปลงนะครับไว้ใช้สำหรับโปรแกรม x86 นะมาเจ้าตัว ARM ตัวนี้ครับต่อไปนะครับเรามาพูดถึงสเปคนะครับเจ้าตัว MacBook Pro นะครับ M1 ตัวนี้ที่ทางทีมงานซื้อมานะครับเจ้าตัว MacBook Pro M1 ตัวนี้นะครับใช้ CPU chipset นะครับ M1 ตัว CPU นะครับมี core นะครับทั้งหมด 8 core แล้วก็มีกราฟิกการ์ดนะครับทั้งหมด 8 core เช่นเดียวกันครับส่วน Neural Engine นะครับก็จะเป็น 16 core ครับตัวนี้นะครับได้แรมพื้นฐานนะครับมาที่8 GB นะครับแล้วก็ SSD นะครับแบบพื้นฐานเลย256 GB ซึ่งถ้าเราไม่พอใจนะครับเราสามารถอัพแรมนะครับเป็น 16 GB ได้แล้วก็ส่วน Flash Storage นะครับหรือ SSD ครับเราสามารถอัพนะครับได้สูงสุดถึง2 TB เลยทีเดียวซึ่งถ้าเราอัพแบบ Full Function นะครับราคาก็จะตกนะครับอยู่ที่ประมาณ 47,900 บาทครับ มาพูดกันถึงเรื่องจอกันก่อนเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว MacBook Pro M1 ตัวนี้นะครับ มีความละเอียดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2K Retina Display ครับ ซึ่งก็บอกเลยนะว่าถือว่าคมชัดแบบเพียงพอมากๆต่อการใช้งานทั่วไปแล้วครับ นอกจากนี้นะครับตัวนี้ครับก็ยังรองรับตัว True Tone Display นะครับ ใครที่ต้องการอ่าน text เยอะๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะช่วยครับ ส่วนเรื่องการขอบเขตของสีนะครับ ก็จะรองรับถึง P3 นะครับ 1,000 ล้านสีสบายๆ ความสว่างของจอนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 nit ครับ ถามว่าสว่างไหมนะครับ ก็สว่างครับ แต่ถามว่า มันสว่างขนาดไหน หลายคนอาจจะเปรียบเทียบได้ยากนะครับ 5,000 nit ครับ ถ้าเราเอาไปใช้นะครับ สมมุติว่าเราอยู่ร้านกาแฟนะครับ เราอยู่ นั่งนะครับ อยู่ใกล้ๆโต๊ะที่มีหน้าต่างข้างๆนะครับ เมื่อคุณเปิดตัวไฟนะครับ ตัวหน้าจอสุดเนาะ ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าคุณไปอยู่ outdoor อะไรเงี้ย ผมก็ยังบอกว่าเท่าที่ผมลองใช้นะครับ ก็ยังไม่สามารถใช้งานได้แบบโอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อที่พึงรู้ไว้นะครับว่า มันสว่างได้ประมาณไหนเนาะ แต่สำหรับคนนะครับที่ใช้งานพวก indoor นะครับ อยู่ในออฟฟิศอยู่แล้วตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่น่าเป็นห่วงอะไรเลย ก็นี้นะครับก็จะเป็นความแรงของ Geekbench นะครับบนเจ้าตัวเครื่อง MacBook Pro 13 นิ้ว M1 ตัวนี้นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมใช้ MacBook Pro นะครับ 15 นิ้วนะครับ ก็จะมีความเร็วนะครับคะแนนนะครับ ตัว Multi Core นะครับ อยู่ที่ประมาณ 4,800 คะแนนนะครับ ตัวนี้นะครับมีความเร็วที่มากกว่านะครับ ด้วยความที่เป็นความ M1 ครับ แล้วก็มีจำนวน core มากกว่าครับ ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับในการ Export นะครับไฟล์จาก Final Cut Pro ครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ คือ MacBook Pro M1 นะครับ 13 นิ้ว แล้วก็ MacBook Pro 15 นิ้วนะครับ 2018 ซึ่งตัวนี้เป็น RAM 16 GB นะครับ i7 2.2 นะครับ 6 core SSD 256 เท่ากันนะครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็น M1 นะครับ 8 core นะครับ RAM 8 GB เท่านั้นนะครับ โดยอันนี้ครับตัวไฟล์นะครับจะเป็นไฟล์แบบ Full HD นะครับ แต่โปรเจกต์ผมจะทำเป็น 4K นะครับ ก็คือจะเป็นการ upscale นั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า อันนี้ผมเปิดแค่เจ้าตัว Final Cut Pro นะครับ แล้วก็ Activity นะครับว่า CPU มันวิ่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดตัวนาฬิกาด้วยนะครับ ว่ามันกี่นาทีเนาะ ตัว setting นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น video codec นะครับ เป็น H การ setting นะครับ video codec นะครับผมจะตั้งเป็น H264 นะครับ แล้วก็ Color Space 709 นะครับ แล้วก็เมื่อเวลามันเสร็จนะครับ ผมจะให้มันขึ้นตัว Quick Time ขึ้นมาโชว์ Preview เลยนะครับ นะลองกด next อีกรอบหนึ่ง ก็อันนี้มันจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการ render นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เรามาจับเวลากันเลยครับ 3 2 1 อ่ะ ขึ้นนะครับ เปิดมา ตัว background test นะครับ นี่ ตอนนี้ MacBook Pro 15 นิ้วเร็วกว่านิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเปิด Activity Motion ด้วย Test นะครับ ขึ้นไป 5% แล้วนะครับ ส่วน M1 นะครับ อยู่ที่ 3% เท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาก็ผ่านไปประมาณ 2 นาทีครึ่งนะครับ ตัว MacBook Pro 15 นิ้วนะครับ render ได้ 29% นะครับ ส่วน MacBook Pro M1 นะครับทำได้ 19% นะครับ แล้วก็ การเปรียบเทียบนะครับก็คืออย่างที่บอกไปก็ตัว ไฟล์ทั้งหมดนะครับ ก็โปรแกรมทั้งหมดผมไม่ได้เปิดไว้นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ เครื่อง M1 นะครับเหลือ 65%ส่วน ตัว MacBook Pro 15 นิ้วนะครับเหลืออยู่ที่ 54% นะครับ ตอนนี้นะครับก็ ของ MacBook Pro 15 นิ้วนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ 8 นาที 16 วินาทีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับว่า M1 นะครับจะเสร็จไปที่เท่าไหร่นะผมขอเอาตัว MacBook Pro 15 นะครับออกไปก่อน ตอนนี้ของเจ้าตัว M1 นะครับ render ไปได้ที่ 66% นะครับ คือจริงๆที่คิดไว้กับทีมงานนะครับ ก็คือความเร็วนะของ M1 กับ i7 นะครับที่ผมใช้งานอยู่ก็ไม่น่าจะแตกต่างกันมากครับ แต่อันนี้ก็ ค่อนข้างมีความแตกต่างค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าอันนั้นเสร็จแล้วครับ อันนี้ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งตัว M1 นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า M1 ที่ clean กว่า เพราะว่ายังใช้ไม่นานนะครับ แต่ตัว 15 นิ้วก็ไฟล์ค่อนข้างจะเยอะ ตอนนี้นะครับก็ เสร็จแล้วนะครับกับเวลาประมาณ 12 นาที 50 วินะครับ ก็ render เสร็จแล้วนะครับ โดยเจ้าตัว 15 นิ้วนะครับ ก็จะมี render time นะครับอยู่ที่ประมาณ 8 นาที 16 วินะครับ ส่วนตัว M1 นะครับก็ 12 นาทีนะครับ ประมาณ 50 วินะครับ ต่างกันประมาณ 50% เลยทีเดียวครับ เหตุผลหลักๆนะครับที่ผมรู้สึกนะครับว่าทำไมตัว 15 นิ้วนะครับมันถึงเร็วกว่าครับ เพราะว่าตัวโปรเจกต์ของผมนะครับมันจะเป็นตัว H264 ครับ ซึ่งอันเนี้ย Intel มันจะเก่งกว่าครับ ถ้าคุณใช้ทำโปรเจกต์นะครับเป็นตัว H265 ครับ ผมว่าตัว M1 นะครับก็จะมีสิทธิ์ครับที่จะมีความเร็วนะครับที่มากกว่าครับ เมื่อพูดถึงความแรงนะของเจ้าตัว M1 ไปแล้วครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นตัว ARM CPU นะครับ ตัวนี้ครับถ้าคุณใช้ตัวโปรแกรมนะครับที่เป็น x86 อย่างที่ผมบอกไปครับ มันต้องรันผ่าน Rosetta นะครับ ซึ่ง Rosetta ครับผมขออธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ Rosetta จะเป็นการแปลงการทำงานข้อมูลนะครับของโปรแกรมนั้นๆ แล้วก็ให้เรานะครับสามารถใช้บน CPU นะครับ ARM ได้ โดยข้อเสียครับก็คือมันจะมีการทำงานนะครับทั้งหมด 2 ขั้นตอน มันก็อาจจะมีความช้าลงบ้างครับเวลาทำงาน แต่ถ้าถามผมว่าถ้าเทียบโดยทั่วๆไปนะครับ ถ้าเราใช้ MacBook Pro นะครับที่เป็น 13 นิ้วนะครับหรือว่าเป็น MacBook Air นะครับที่ รุ่นก่อนหน้านะครับผมก็ต้องบอกว่าแม้ว่าตัวนี้ครับจะรันโปรแกรมนะครับผ่าน Rosetta ครับตัวนี้ก็ยังมีความเร็วนะครับที่ดีกว่า MacBook Pro นะครับ 13 นิ้ว แล้วก็ MacBook Air นะครับทั้งหมดทั้งสิ้นครับแต่ประสิทธิภาพนะครับมันก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับถ้าตัวโปรแกรมตัวนั้นนะครับรองรับเจ้าตัว M1 แล้วครับมาถึงเรื่องสำคัญนะครับที่หลายคนน่าจะเป็นคำถามพอสมควรครับว่า เราจะซื้อตัวนี้มาดีไหมครับก็คือโปรแกรมไหนนะครับรองรับเจ้าตัว ARM M1 ตัวนี้บ้างนะครับ หลักๆครับถ้าคนใช้เนี่ยก็จะมีพวก Adobe Office นะครับแล้วก็พวก Web Browser นะกัน เจ้าตัว Microsoft Office นะครับทั้งหมดนะครับตอนนี้นะครับช่วงพฤษภาคมนะครับ2564เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ ก็ตอนนี้นะครับก็รองรับนะครับเจ้าตัว M1 ทั้งหมดแล้วนะครับสามารถใช้ได้แบบสบายใจนะครับไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นครับเหมือนกับ Microsoft Word นะครับ Excel PowerPoint ในเวอร์ชัน Intel นะครับโดยทั้งหมดครับไม่ต้องมีความกังวลเลย ซึ่งจากเมื่อก่อนครับก็คือจะมีปัญหากันนะว่าการที่ใช้ Microsoft Office ครับในเจ้าตัว MacBook นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Intel นะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาฟอนต์เพี้ยนโดยส่วนตัวครับผมใช้เจ้าตัว MacBook Pro นะครับ 15 นิ้วก็เป็นเวอร์ชันหลังๆครับผมซื้อตัว 365 นะก็ไม่มีปัญหานั้นแล้วก็ถือว่าการทำงานครับก็ถือว่าโอเคเลยเมื่อเทียบกับ Windows แทบไม่มีความต่างครับยกเว้นนะครับคุณใช้ format หรือว่าการเรียงหน้านะครับที่มันโหดแล้วก็เยอะมากๆครับมันก็มีสิทธิ์ในการเพี้ยนเพราะว่าผมเคยทำรายงานประมาณ100หน้ามันก็มี ความเพี้ยนอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าถามว่าเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนครับเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเวอร์ชัน2007 2010 อะไรเงี้ยครับ ตัวปัจจุบันดีขึ้นมากๆเลยนะครับวงเล็บนะครับตัวปัจจุบันเท่านั้นอีกโปรแกรมอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่คนนะครับน่าจะใช้พอสมควรครับนี่คือเจ้าตัว Adobe ครับในปัจจุบันครับมีโปรแกรมนะครับ Adobe ที่รองรับนะครับเจ้าตัว MacBook M1 นะครับทั้งหมด 2 ตัวเท่านั้นครับก็คือเจ้าตัว Adobe นะครับ Lightroom ซึ่ง Lightroom เป็นตัว CC ปกตินะไม่ใช่ตัว Classic ครับอีกตัวหนึ่งครับก็คือเจ้าตัว Adobe Photoshop นะครับซึ่ง ทั้ง 2 ตัวครับสามารถใช้งานนะครับได้เกือบเต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าตัว Photoshop ครับก็มีบางฟังก์ชันนะครับที่มีการตัดออกไปครับซึ่งอันนี้ก็ต้องรอให้มันพัฒนาอีกสักนิดนึงครับส่วนโปรแกรมอื่นๆนะครับทั้ง Adobe Lightroom Classic CC Adobe Premiere นะครับ Illustrator นะครับยังไม่รองรับการทำงานนะครับบนเจ้าตัว M1 ตัวนี้แบบ 100% ครับก็คือจะเป็นสถาปัตยกรรมนะครับตัว Intel อยู่แล้วก็ต้องรันนะครับผ่านตัว Rosetta ครับถามว่าเท่าที่ผมลองใช้แล้ว มันแตกต่างไหมนะครับผมต้องบอกว่ามันก็เร็วนะผมไม่รู้สึกว่ามันช้าอะไรเลยนะครับก็ อันนี้ก็ลองเป็นข้อมูลในการพิจารณาครับมาถึงนะครับเรื่องสเปคตัวนี้นะครับว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวแรมเลยครับว่าเพียงพอไหมนะครับแรมของเจ้า MacBook Pro ตัวนี้นะครับมีตัว8 GB นะครับแล้วก็มี Custom นะครับที่ผมไม่ได้สั่งมาก็คือตัว16 GB เนาะ ถ้าถามว่าตัว8 กิกพอไหม ถ้าใช้งานพื้นฐานนะครับ เช่น Word Excel เข้าเว็บดูหนังแค่นั้นนะครับ ถือว่าเพียงพอ แต่ถ้าใครเริ่มมีการทำ multitasking นะครับ เช่นการทำรูปบ้างนะครับ การตัดต่อวิดีโอบ้างนะครับ อันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเริ่มไม่เพียงพอแล้วผมแนะนำว่าให้เรานะครับอัพเป็น RAM 16 กิกนะครับ โดยเราต้องเสียเงินอีกประมาณ 7,000 บาทในการอัพ แต่ถ้าถามนะครับว่าอ่ะทำไมเราใช้ MacBook Pro นะครับ M1 8 กิกแล้วมันยังเร็วอยู่นะครับ แม้ว่าเราจะเปิดหลายโปรแกรมเนาะ ตัว MacBook Pro ครับมันจะมีเทคโนโลยีนะครับที่เรียกว่า swap นะครับ ซึ่งมันจะดึงข้อมูลครับที่เราเป็น cache นะบนแรมไว้ดึงไปบน SSD ครับ เพราะว่า SSD ตัวนี้นะครับมีความเร็วที่ค่อนข้างจะเยอะครับทำให้ มันไม่มีประสบการณ์ที่แย่ๆนะครับ เวลาเปิดโปรแกรมเยอะๆ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่แนะนำครับ เพราะว่าการ swap นะครับมันทำให้อายุ SSD นะครับทำงานหนักขึ้นครับแล้วก็อายุสั้นลง และที่สำคัญครับคือตัว SSD ตัวนี้นะครับ มันอยู่ในชิปเซตเดียวกันครับทั้ง M1 นะครับตัว CPU เนาะตัว RAM ทั้งหมดครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนนะครับคือต้องการเปลี่ยนหมดนะครับไม่ใช่เปลี่ยนแค่ตัว SSD เนาะตรงนี้ก็อยากให้ดูเป็น main point ไว้ว่าเราควรจะอัปเกรดนะครับเป็นเจ้าตัว RAM 16 GB หรือไม่ครับ มาถึงเรื่องพอร์ตนะครับของเจ้าตัว MacBook Pro M1 ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกครับว่ามีมาให้นะครับทั้งหมด 2 พอร์ตตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีเจ้าตัว หูฟังนะครับ 3.5 มิล ซึ่งมันจะเป็นไมโครโฟนได้ด้วยครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับการมี 2 พอร์ตนะครับก็ต้องบอกว่าไม่พอครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนาะ มีการชาร์จแบตนะครับต่ออะแดปเตอร์ต่างๆนะครับต่อเจ้าตัวฮาร์ดดิสก์นะครับอะแดปเตอร์ต่างๆ รวมถึงบางทีผมก็ใช้เจ้าตัวจอมอนิเตอร์นะครับในการทำงานด้วย การมีแค่ 2 พอร์ตครับก็ต้องบอกว่าไม่เพียงพอนะครับทั้งการลองใช้งานแล้วก็การเปรียบเทียบกับ MacBook Pro 15 นิ้วที่ผมใช้อยู่เพราะว่า ผมใช้ MacBook Pro 15 นิ้วนะครับที่เป็น 4 พอร์ตก็รู้สึกว่ามันพอดีนะครับไม่ได้รู้สึกว่า มันน้อยไปถ้ามีเยอะกว่านี้ผมก็จะ happy ครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับปัญหานี้ก็แก้ได้นะครับด้วยการที่คุณซื้ออะแดปเตอร์นะครับของเช่น Ugreen หรือว่า Belkin อะไรพวกนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ถ้าต้องการใช้แบบเต็มประสิทธิภาพจริงๆ ก็ไม่ค่อยแนะนำในการใช้ผ่านอะแดปเตอร์เนาะถ้าต้องการแบบสมมติคุณซื้อ SSD มาความเร็วที่แบบ 2,000 เมกอะไรเงี้ยครับการต่ออะแดปเตอร์ก็อาจจะไม่ได้ทำงานนะครับแบบเต็มประสิทธิภาพ ส่วนถ้าอยากได้ตัวอะแดปเตอร์นะครับที่มันโหดๆนะครับแล้วก็เต็มประสิทธิภาพก็มีราคาค่อนข้างจะสูงครับอย่างเช่นเจ้าตัว CalDigit นะครับก็จะเป็นตัว dock เลยครับเป็นแบบ วางตั้งนะครับ แล้วก็เสียบเป็น Thunderbolt 3 นะครับ เข้าตัวเจ้าตัว MacBook Pro เนาะตัวนี้ก็อยู่ราคาประมาณ 12,000นะครับบวกลบนะครับ ก็ใครสนใจครับก็ลองไปดูนะครับของเจ้าตัว CalDigit ได้ อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะ แต่หลายๆคนที่ผมรู้จักครับเราก็ใช้เจ้าตัว M1 นี้ก็ซื้อเจ้าตัว CalDigit มาใช้แล้วก็ค่อนข้าง happy ครับ อันนี้ก็ลองตัดสินใจดูว่าพอร์ต2พอร์ตนะครับมันเพียงพอสำหรับคุณไหม อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าคนน่าจะสนใจมากๆนะครับก็คือเจ้าตัวลำโพงนะครับของเจ้าตัว MacBook Pro M1 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมนะครับจะมีตัวเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าระหว่างใช้เจ้าตัว MacBook Pro M1 นะครับกับเจ้าตัว MacBook Pro นะ15 นิ้ว 2018 นะที่ผมใช้อยู่ครับผมจะทดสอบให้ดูกันเลยครับว่าตัวไหนนะครับประสิทธิภาพนะครับดีกว่ากันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเทสแยกนะครับตอนนี้นะครับเราก็จะเปรียบเทียบนะครับลำโพงของเจ้าตัว MacBook Pro M1 นะครับกับเจ้าตัว MacBook Pro นะครับ15 นิ้วนะครับ 2018 นะครับที่ผมใช้งานอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับอย่างละ15 วินะครับให้ฟังกันนะครับ
ต้องเจ็บปวดทุกที ทำไมชีวิตต้องเจอกับคนแบบนี้ เจอแต่คนใจร้าย
พอเราใจดีก็มีแต่คนมาทำร้ายทำไมทำดีแต่กลับไม่มีความหมายไม่รู้กี่ครั้งต้องเก็บใจที่
ก็อันนี้นะครับจะเป็นลำโพงเมื่อผมเปิดสุดนะครับของเจ้าตัว MacBook Pro M1 นะครับ อันนี้ครับก็ผมจะเปิดนะครับของ
ต้องเจ็บปวดทุกที ทำไมชีวิตต้องเจอกับคนแบบนี้ เจอแต่คนใจร้าย
พอเราใจดีก็มีแต่คนมาทำร้ายทำไมทำดีแต่กลับไม่มีความหมายไม่รู้กี่ครั้งต้องเก็บใจ
ก็โดยรวมนะครับของเจ้าตัวลำโพงนะครับของทั้ง2ตัวนะครับทั้ง MacBook Pro M1 นะครับแล้วก็ MacBook Pro 15 นิ้วนะครับตัว MacBook Pro 15 นิ้วนะครับก็ทำนะครับประสิทธิภาพนะครับของลำโพงได้ค่อนข้างจะดีกว่าครับด้วยความที่ตัวดอกลำโพงค่อนข้างจะใหญ่กว่านะครับแล้วก็มีความดังกว่าและก็มีมิติกว่าครับโดยอันนี้นะครับผม ได้อัดเสียงนะครับผ่านเจ้าตัว Zoom นะครับ H6 นะครับก็ใครที่ฟังเสียงแล้วมันต่างกันก็โทษ Zoom เอานะครับ แน่แต่การที่ผมฟังมันผมกับทีมงาน2คนอะไรเงี้ยครับมันก็รู้สึกแบบนี้จริงๆรู้สึกว่าของ15 นิ้วมันดีกว่าด้วยความที่ลำโพงมันกว้างกว่าใหญ่กว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างจะประทับใจนะครับเจ้าตัว MacBook Pro M1 ค่อนข้างจะมากนะครับก็คือเรื่องแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับทาง Apple ครับเคลมนะครับว่าอยู่ได้ประมาณ20ชั่วโมงแต่โดยส่วนตัวแล้วก็คงไม่มีใครใช้วันหนึ่งนะครับ20ชั่วโมงโดยไม่ชาร์จเนาะจริงๆตัวนี้ครับผมไม่ได้ใช้ตัวเองเป็นส่วนหลักนะครับก็คือผมจะให้ทีมงานใช้นะครับล่าสุดก็ทีมงานนะครับเอาไปใช้ตัดต่อนะครับประมาณชั่วโมงนิดๆครับแล้วก็มีการเปิดนู่นเปิดนี่นะครับค้างไว้บน Google Chrome นะครับแบตเตอรี่นะครับชั่วโมงครึ่งครับก็เหลือประมาณนะครับ 83-84% นะครับจาก 100% เต็ม ก็ต้องบอกครับว่าผมคิดว่านะครับถ้าคุณใช้แบบตัดต่อแบบโหดๆนะครับก็น่าจะมีแบตเตอรี่ครับขั้นต่ำอยู่ได้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงเลยทีเดียวซึ่งถ้าเทียบกับ MacBook Pro รุ่นเก่าๆนะครับผมกล้ารับรองเลยว่าถ้าคุณตัดต่อแบตเตอรี่ไม่น่าถึง3ชั่วโมงอย่างแน่นอนครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ามหัศจรรย์มากๆครับสำหรับคนที่กำลังมองหา MacBook นะครับแบตแบบอึดๆส่วนด้านการชาร์จครับตัวนี้นะครับด้วยความที่ให้อะแดปเตอร์นะ61 วัตต์มาก็ชาร์จได้ค่อนข้างจะรวดเร็วครับทันใจก็เสียบชาร์จนะครับแป๊บเดียวเต็มนะครับหรือว่า เราใช้นะครับเต็มประสิทธิภาพนะครับชาร์จไปนะครับด้วยความที่ CPU นะครับมันกินพลังงานต่ำมากๆนะครับก็ตอนนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบนะครับระหว่างเจ้าตัว MacBook Pro M1 นะครับกับ MacBook Pro 15 นิ้วที่ผมใช้อยู่นะครับก็อันนี้ครับคือสีไฟล์ที่ได้นะครับจากเจ้าตัว MacBook Pro M1 ครับแล้วก็ผมขออนุญาตสลับนะครับติ๊ง อันนี้ครับเป็นไฟล์นะครับที่ได้จากเจ้าตัว MacBook Pro นะครับ 15 นิ้ว 2018 ที่ผมใช้นะครับ ก็โดยรวมๆนะครับผมรู้สึกว่าของ MacBook Pro M1 นะครับมีความเหลืองกว่านะครับ อันเนี้ยผมว่าผมไม่ได้คิดไปเองเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมปิดตัว True Tone Display ไปแล้วนะครับก็ คิดว่า น่าจะเป็นแบบนี้ด้วยอาจจะเป็นเรื่องหน้าจออะไรพวกนี้ครับส่วนเสียงที่ได้นะครับ แล้วก็เสียงตอนนี้นะครับเป็นเสียงครับที่ได้จาก MacBook Pro 15 นิ้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมสลับเป็น M1 ตึ้งตอนนี้ครับก็สลับเป็นเสียงนะครับจากเจ้าตัว MacBook Pro M1 แล้วนะครับก็ลองเปรียบเทียบดูกันดูครับว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะให้ทีมงานนะครับแบ่งเป็น 2 อันนะครับแล้วก็กำกับนะครับว่าอันไหนเป็น MacBook Pro 15 กับอันไหน 13 นิ้ว M1 นะครับโดยตอนนี้ครับผมจะทำการปิดไฟนะครับสตูดิโอ 3 2 1 อันนี้ครับก็ในปิดไฟด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดไฟด้านหนึ่งจะเหลือแค่แสงจากในห้องเท่านั้นนะครับก็อันนี้ครับเป็นประสิทธิภาพนะครับของกล้องของทั้ง2ตัวครับของMacBook Pro ทั้ง2ตัวเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับโดยส่วนตัวแล้วก็หาที่มีไฟนะครับ แล้วถ้าเราตัดสินใจนะครับในการซื้อ MacBook M1 แล้วนะครับน่าจะมีหลายคนคำถามครับว่าเราควรซื้อนะครับเจ้าตัว MacBook Pro นะครับหรือว่าเซฟเงินอีก 10,000 นะครับไป MacBook Air ดีนะครับผมก็ต้องขอบอกแบบนี้ครับแบบง่ายๆสั้นๆนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ใช้ทั่วไปนะครับดูหนังฟังเพลงอย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าจริงๆแล้วเจ้าตัว Air เพียงพอมากๆแล้วครับจออาจจะ drop ไปหน่อยนะครับไม่มี Touch Bar นะครับให้ใช้งานเนาะแต่โดยรวมครับมันก็เหลือๆครับประสิทธิภาพมันแทบไม่ต่างกันเลยครับแต่สิ่งที่มันต่างกันนะครับก็คือเจ้าตัว MacBook Pro ตัวนี้นะครับมีพัดลมในตัวถ้าใครนะครับที่เอาไปตัดต่อนานๆนะครับหรือว่า มีการใช้งานแบบต่อเนื่องในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะร้อนนะครับผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อนด้วยเนาะ การอัพมา Pro นะครับก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมบอกว่าน่าจะ คุ้มค่าหรือเปล่านะครับเพราะบวกเงิน10,000อันนี้ก็อาจจะต้องลองตัดสินใจดูครับอีกคำถามหนึ่งนะครับที่หลายคนนะครับก็น่าจะตั้งคำถามอยู่นะครับว่าเราจะซื้อเจ้าตัว iPad Pro นะครับหรือว่าซื้อ MacBook ดีนะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าคุณเป็นสายวาดรูปนะครับสายท่องเว็บนะครับทำ Presentation ต่างๆครับดูหนังทั่วไปครับผมมองว่า iPad Pro นะครับก็เหลือๆละแต่ถ้าคุณมีโปรแกรมนะครับที่มันต้องใช้บน MacBook เท่านั้นนะครับการที่ขึ้นมา MacBook นะครับก็น่าจะเป็นทางเลือกนะครับที่ดีกว่าแต่ถ้าใครยังมีโปรแกรมนะครับที่ยังไม่รองรับบน iPad นะครับผมก็แนะนำว่า ควรมี MacBook Pro นะครับไว้ใช้งานเป็นเครื่องหลักนะครับ แล้วเราก็อาจจะมีพวก iPad Air นะครับหรือ iPad mini มาใช้งานเพิ่มนะครับ น่าจะสะดวกกว่านะครับ แต่ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นคนปกติทั่วไปนะครับ ผมอยากจะแนะนำเจ้าตัว MacBook มากกว่านะครับ เพราะว่าสามารถทำงานได้ค่อนข้างจะหลากหลายกว่าครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าผมส่วนตัวแล้วนะต้องมีทั้ง 2 อันครับ เพราะว่ามันทดแทนกันไม่ได้ครับ ข้อสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะพูดนะครับของเจ้าตัว MacBook Pro นะครับตัวนี้ก็คือเราควรซื้อประกันไว้ไหมนะครับ เพราะว่าราคาประกันนะครับ Apple Care Plus นะครับตัวนี้นะครับราคาสูงถึง 9,500 บาทเลยทีเดียวครับ ส่วนตัวผมใช้ MacBook Pro นะครับมาทั้งหมด 2 เครื่องนะครับ ก็คือมีเจ้าตัว MacBook Pro Retina 13 นิ้ว 2013 แล้วก็ขยับมาเจ้าตัว MacBook Pro 15 นิ้ว 2018 นะครับ ผมก็ต้องบอกนะครับว่า ถ้ามีโอกาสก็ซื้อไว้ก็ดีครับ เพราะว่ามันช่วยลดความเสี่ยงครับที่จะเกิดถ้ามีอะไรคุณก็แค่เข้าเจ้าตัว Apple Store นะครับ แล้วก็แค่นั้นเลยครับ ก็ให้เขาจัดการเรื่องเคลมไปนะครับ มีอุบัติเหตุอะไรก็เสียค่า asset นิดหน่อยครับ แล้วก็เคลมไปก็ค่อนข้างจะสบายใจดีครับ เวลาเราใช้งานครับ แล้วส่วนตัวนะครับก็คือเจอแบบค่อนข้างจะฟลุกมากครับ ก็คือเจ้าตัว MacBook Pro 15 นิ้วของผมนะครับ เสียไปทั้งหมดนะครับ 5 รอบนะครับ มีทั้งเมนบอร์ดจอแบตเตอรี่ที่บวมนะครับ หรือว่าคีย์บอร์ดที่พังครับ ผมมองว่าถ้าใครที่ไม่ได้ดวงดีมากนะครับ หรือว่าไม่ได้หนอมมากครับ ก็ควรซื้อไว้ 100%ครับ แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่มีตังค์นะครับ ซื้อพร้อมเครื่องนะครับ ก็อาจจะมองครับว่าซื้อภายหลังได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อผ่านตัวเครื่องครับ ถ้าเราใช้ไม่เกิน 60 วันนะครับ เราก็สามารถซื้อครับประกัน Apple Care Plus นะครับกับตัวเครื่องนี้ได้เลย หรือใครนะครับที่บ้านอยู่ใกล้ iCare นะครับ ก็สามารถไปซื้อ iCare ได้ครับ ไปให้เขาตรวจเครื่องนะครับ แล้วก็สามารถซื้อครับก่อนหมดประกันได้ 1 ปี ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวนะของเจ้าตัว MacBook Pro M1 ตัวนี้ครับ อย่างที่บอกครับสิ่งที่ผมค่อนข้างจะประทับใจนะครับก็คือเรื่องความเร็วนะครับที่ ผมจริงๆแล้วผมใช้ MacBook Pro 15 นิ้วมาก็อาจจะไม่ได้เร็วกว่ากันเท่าไหร่ครับ แต่ สิ่งที่ผมประทับใจมากๆเลยคือความร้อนนะครับ ผมแทบไม่เคยได้ยินตัวพัดลมของ MacBook Pro ตัวนี้นะครับทำงานเลยครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจมากๆ แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างจะประทับใจครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมมีสิ่งที่ไม่ประทับใจนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คืออย่างเช่นตัวพอร์ตนะครับที่ให้มา 2 พอร์ตครับก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานของผมเนาะ อันนี้ครับก็ลองไปดูกันดีๆนะครับ เพราะว่าอย่าลืมครับว่าเครื่องตัวนี้ครับมีราคาแค่ 42,900 บาทเท่านั้นเนาะหรือว่าใครที่ งบไม่พอนะครับจะขยับไป MacBook Air นะครับก็ราคาอยู่ที่ 32,900 บาทเท่านั้นครับสำหรับใครนะครับที่ชอบรีวิวนะครับเจ้าตัว MacBook Pro M1 ตัวนี้ครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากให้เรานะครับทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาที่ด้านใต้นะครับคลิปนี้ได้เลย ส่วนวันนี้ครับผม First นะครับจากช่อง First Blog ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ